สวัสดีค่ะ วันนี้มาจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะมาหาบอมนวพลลูกพระคิดน่ะมาแล้ว
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปผมคิดว่าจะ
เอาบอมมาขับรถยนต์ไป บ่ไปรถยนต์บ่
ขี่รถผมอยากผมเมนไหม โอ้ยไททันบอกผมก็ไม่ได้ตัวร้อน
ฮะ คือว่าไปแจ้งไม่แน่ แน่ใจแล้วนะ
ใส่ขิงยินบ่เนาะ
เออจักหน่อยเนี่ยไปเฮ้ย สิปอนๆให้เว้ย
บ่พอ
อ่ะระหว่างการรอคอย มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามเพิ่น มาลุกคุกคุณค่ะ อันหาโมงแลง กำลังเก็บนั่นเก็บนี่เก็บควายเข้าคอกนะ เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปเบิ่งอยู่อีกหม้องหนึ่ง เพิ่นเอามาหลายโตแต่หลายโตค่ะแม่โตงามๆไป ไปทางใดล่ะ
กลับครับ
เดี๋ยวกลับ
ครับโอ้เสียไปเลย คือหอมคือไก่ คือหอมคือไอ้อิหยัง คือปิ้งไก่จัง โอ้
ไอ้น้องเพิ่นเฮ็ดอันน้ำจิ้มเฮียใส่รถหมู่บ้าน
อืม
อยู่หม้องนั่งพอดีเลย
ครับ
น้ำจิ้มไอ้ <laughs> น้ำจิ้มกุ้ง
แย่ขึ้นมาแท้
ฮ้อนบ่ ว่ามันคนฮ้อนติ กินไป เปิดบังหันมองไป <coughs> นะคะตามวิธีกับสีวันวันนี้มา เยี่ยมชม คอกควายของใคร
สวัสดีครับผม นวพลครับ
ค่ะ นวพล
ครับ
ตรงไปไหมคะ
เป็นไงครับ
นวพลลูกพระคริสต์ใช่ไหม
ครับ นวพลศิษย์ผู้พันตูครับ
เปิดไป ตอนนี้เรากำลังจะออกไป ที่ไหนที่บ้านไหน
ตอนนี้อยู่โนนกุกกิกครับ จะไปเบิ่งควาย
เออ
ครับ
ตอนนี้มีหลายตัวปะประมาณจักตัวที่เราจะออกไปเบิ่งเนี่ย
อยู่ตรงนี้คือ ผมก็จำบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งครับคือมันตอนนี้มีประมาณ50ตัวครับแยกกันอยู่
ป้าด
สี่หม้องครับ
ที่เราสิไปนี่จักตัวแม่คือมืดแท้ล่ะเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เราจะเห็น
เกือบเกือบ10อยู่หรอกครับ
อ๋อ
หรือผมก็จำควายบ่ค่อยได้ครับ
ตัวงามๆหลายตัวบ่
<laughs> ครับต้อง ไปเบิ่งเองครับว่างามบ่งาม งามมันงามคนละแบบครับ
เฮาสิเห็นควายบ่ล่ะคือค่ำแล้วฝุ่นมันบ่ธงที่เคยไปมันบ่
เอ้า ครับ ครับผม
เดี๋ยวเฮาตอนนี้มาฮอด สถานที่ที่ นวพลเอาควายมาเลี้ยงอะเนาะหรือว่าเอามานอนพักที่นี่แมันบ่
แม่นครับ
เรียกเขานี้ได้บ่นี่
เข้าได้ครับ
โอเค
พักสถานที่คือข้างใน มัน
เพิ่นสิเอาไว้
ภาษา
3 จุดประมาณ50กว่าตัว ใช่ไหม
ครับ
จอดตรงเนี้ยเนาะ โอ้ว้าว
ครับตรงนี้
ไปเดี๋ยวตามเพิ่นไปค่ะ นายฮ้อย <laughs> นวพล ซื้อง่ายขายคล่องโทรศัพท์ ต้องติดต่อลูกค้าอยู่ตลอด ลูกค้าหลาย
7 8 8ครับ
มีกี่ตัว
จำไม่ได้ครับผมเจอของบ่ได้
<laughs> อันนี้อันเลี้ยงมาจักปีแล้วนะนวพล
ยังบ่ถึงปีมั้งครับ
เริ่มต้นคิดจั่งใดจั่งอยากมาเลี้ยงควาย
มักแต่โดนเลยครับบอกพ่อหาซื้อให้แต่สมัยต่อยมวยแล้วไปเลี้ยงควายครับแต่พอแล้วว่า
บ่
<laughs> บ่มีที่ให้มันเล่นน้ำครับ
บ่ ก่อนหน้านี้อยู่บ้านเราเฮ็ดอิหยัง
ต่อยมวยครับชกมวยบ่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกครับ
บ่แล้วถ้าพ่ออยู่บ้านเฮ็ดหยังหั้น
กลับมาบ้านก็อยู่เฮ็ดฟาร์มงัวครับแต่ก่อนเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์
อ๋อเลี้ยงวัวพ่อพันธุ์แล้วก็ไอ้ผสมพันธุ์นี่บ่
ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
น้อยกินนมครับ
<laughs>
สาวน้อยสาวน้อยกินนม
ตัวนี้เขามัน
ลูกสาว
ตัวนี้เขาเป็นแปลกๆนะ
งามบ่
เออคือจั่ง สวอนดีนะ ตัวนี้ปล่อยเท่าใดนี่
ตัวนี้ไว้เก็บไว้เป็น แม่บอกเลยครับ <laughs> ครับอีกหน่อย
นี่นะ ตัวนั้นปล่อยออกไปไอ้ที่ว่าหา600,000น่ะ
บ่ได้ครับแม่ยีแม่ยีใหญ่กว่าเพื่อนนะครับตัวนี้
นั่นน่ะ
ครับ
ที่ว่าตอนนั้นน่ะนะ
แม่นครับ เอาเพิ่มพูนเด้อ เพิ่มพูนเพิ่มพูน
นั่นหยังล่ะ เว้าก็ได้บ่เป็นหยังเว้าเด้อ
ดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นนะ เพิ่มพูนเด้อลูกลูกช่วยลูก
ฮะ ใส่ล่ะ
อโป อโปเซียว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นแม่นบ่พุ่น
แม่เป็นจับเลย
เออ
มันบ่ดื้ออโปไอ
แม่จับ อัน <laughs> จับควายขึ้นให้เบิ่งแหน่ จับ
แม่นครับ เอาขึ้นโชว์ความ สวยนะ ลูกเร็วลูกเร็วเพิ่มพูนเร็วอีหลาเร็ว สาวใหญ่ครับ เอาเร็วเพิ่มพูนเร็วท้องแก่ครับ
ท้องจักเดือนแล้วนี่
บนแปดเขาเรียนระบบ
อ๋อ
เอาดึงมาพี่ดึงดูหน้าหน่อย
สิเก็บไว้
บ่เก็บได้ราคาขายเก่า <laughs> โอ้ยเก็บครับ เอามาดูมา เออ
แต่ละตัว
ตัวนี้
ว้าว
สายอุทัยครับ
ที่ว่าตรงนั้นแล้วเนาะ ที่ว่าตอนนั้นแล้วเนาะ
แม่นครับ โอเค เออ เอาไปกลับเด้อ พอแล้ว พอแล้ว
เราใหญ่
ไป พอแล้ว พอแล้ว
เราใหญ่เกินเนาะ
ครับ แต่ก่อนนี่มันยาว มีสมส่วนงามแต่ตัวนี้มัน
เออ แม่นๆ
อ้วนเด้อ อ้วนเด้อ คือบ่ยาวบัดนี้ ไปให้อาโปเป็นแนะนำตัวนี้เด้อ อี
เออ จับขึ้นทีละตัว
เออ
เอาเลย เอาเลย ได้เลย เดี๋ยวสิไปตัด
เออ แม่เพิ่มพูนครับ ท้องแก่แล้ว เออ โอ้ พิเศษดีครับ แม่นี่ แม่ยีก็หมูเลยครับ ท้องแก่แล้วมา เออ ตัวนั้นเด้อ
หน้าตาเจ้า หน้าตาเจ้า
ลูกสาว ลูกสาว 500,000 ครับ ผสมเบิ่มพันล้าน เปิดราคาถึกๆ แล้วครับตัวนี้ 98,000 สวย ช่วยเอาความกัน เออ แม่สาวครับ
500,000
ลูกสาว 500,000 งาม
500,000 กับเบิ่ม
ครับ โอเค ตัวนี้แล้ว
มี 2 ปีมั้ย 2 ปีบ่นี่ ได้บ่
ครับ ใน 2 ปี ตัวนี้เบิ่มพันล้านบวกเพชรอุดรครับ ผสมเงินอุทัยไว้ โอเค มาเบิ่งอีสาวหน่อยอ่ะ เออ ให้ครบทุกตัว นี่ตัวนี้ นี่กับลูกสาวพ่อ 500,000 ครับ
โอ้ย นี่ชอบมากตัวนี้
เออ ช่วงหน้าเนี่ย สวยครับ เขาออกดี กระดูกดี
คล้ายๆ ตัวอยู่บ้าน
หน้าตาแต้มหน้า
เออ คล้ายๆ ตัวอยู่บ้านเลย นี่ คล้ายๆ ตัวอยู่บ้าน
แข้งขามันดี โอเค เปิดราคาถูกๆ ชุดนี้ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้เปิด 80 กว่าๆ อยู่แล้วครับ
80,000 กว่า
ครับผม ลูกสาว 500,000 ตัวนี้แล้ว ตุ่มหุ้ม นี่สาวสวยนะครับ ใหญ่สูงกว่าเพื่อนตัวนี้
หน้าตาเรา
ลูกสาวเก้าเจริญครับ น้องตุ้มโฮม สูงเท่าไหร่แม่บ่า
ประมาณ 146
บ่ ผมว่าได้ 47
เออ ประมาณนี้ล่ะ
แต่ผสมอะไรดี ลูกสาวเก้าเจริญ
บ่ทันผสมบ่
บ่ครับ ขึ้นดาวเทื่อนึง
ลูกสาวเก้าเจริญก็เอาเบิ่มไทยพันธุ์ว่าซั่นก็
เสเบิ่มบ่ กล้วยเนาะ
เออ จัดกล้วยใส่เลย
โอเค โอเค อ่า หน้าตางามบ่แม่ สวยสาวสวย
ตัวนี้ อัตลักษณ์ชัดเจนค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับผม
มีทุกครบทุกอย่าง สูงประมาณเท่าไหร่นะวพลตัวนี้
30กว่าๆครับบ่รู้ว่าเท่าไหร่ครับ
130กว่า
ตัวนี้ผสมมียโสได้เดือนหนึ่งมื้อนี้แหละครับ
อ๋อ
ครับผม
ผสมใหญ่ยโส
ครับ
ครบ1 เดือนมื้อนี้เอง
ครับ
นะคะ สูง130ประมาณ37ได้ไหม
ครับสูสีครับ
เออ
ได้ให้ลูกดีตัวนี้ครับส่งลูกดี
ลืมเอาไม้ลงมา <laughs> ลืมเอาไม้ลงมานำ อ๋อตัวนี้ก็สวยดีเนาะ
ตัวนี้ ลูกเบิ่มพันล้านครับ
โอ้โห มามามา
ลูกเบิ่มแม่เพชรอุดรครับ
โอ้มึงโคนหางเพิ่นไหมหายบ่
บ่หายครับบ่หายดีเซดีทุกตัว
ตัวนี้ลูกเบิ่มเบิ่มพันล้าน
แม่ต้องออกไกลๆหน่อย
ฮะ
เออนี่สิเนาะ
มา
ตรงนี้ชัดเจนครับแม่พุทธไทยบ่ค่อยเป็น
อ่ะมาถ่ายให้แหน่มา มาถ่ายให้เอาไปเท่าไหร่
ตัวนี้เพิ่งผสมเงินอุทัยครับ ตัวนี้เปิดไป300,000ครับ
เปิดไว้300,000
ครับ
ค่ะตัวนี้เพิ่นบอกว่าเปิดไว้300,000นะคะแต่ละโตนะคะที่ได้ถ่ายทำมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะท่านใดสนใจก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ทางล่างนะคะสำหรับนวพลนะคะซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายขายคล่อง ตอนนี้ก็มี นายฮ้อยหรือว่าผู้ที่อยากเอาไปเลี้ยงอย่างเช่นสีวันนี่ก็มาเอาไป นำเพิ่นนี่ แม่หนึ่งกับลูกแม่ลูก ก็บ่ผิดหวังนะคะก็เลี้ยงง่าย นายฮ้อยก็หมุนเวียนมาเอาไป เลี้ยงต่อหรือว่าเอาไปขายต่อ ก็ประมาณพุ่นละโอ้ยบ่แม่นสิเกือบ100โตแล้วติค่ะ1 ปีที่ผ่านมาซื้อง่ายขายคล่องก็ยังวะ มื้อนี้ก็มาค่ำแหน่จักหน่อยซื้อว่าสิมาฮอดก็ 4-5 โมงแลงแล้ว แล้วจากนี้ก็สิพากันไปต้มปลาสู่กันกินเลยสิโซเล ราคาควายกัน <laughs> ตัวนั้นงามตัวนี้งามซั่นตั่ว คอกของเพิ่นก็มีอยู่50กว่าโตแยกอยู่3หม้อง4หม้อง เพราะว่าพื้นที่บางหม้องก็แคบนะคะต้องแยกกันอยู่ พี่น้องสนใจก็ติดต่อเลาแล้วกันค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นหน้าจอ สำหรับนวพล ซื้อง่ายขายคล่อง หนุ่มไฟแรงอนาคตไกล มีแต่สิเฮ็ดคอกควายพู้นเพิ่นสิไปหาซื้อที่ซื้อทางเลี้ยงเป็น กิจลักษณะอีหลีอ้อหลอพู้นแหล้วเลา นะสำหรับมื้อนี้ ตามวิถีกับสีวรรณนะคะ ปิดท้ายรายการ โชว์ควายงามๆของเราแต่ละโตวนะเดี๋ยวเที่ยวหน้า สีวรรณสิพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่ง เพราะว่ายังเหลืออีกหลายๆจุดที่บ่ทันได้ถ่ายทำมาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ